คนรวยเขาใช้เงิน 100 บาทต่างจากเรายังไง
คือความน่าสนใจของมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะไปหาคำตอบที่ถูกต้องเป๊ะๆได้จากที่ไหน แต่อยู่ที่ตัวคำถามเองนี่แหละครับ มันเหมือนระเบิดความคิดเล็ก ๆ ที่พอเราได้ยินปุ๊บ มันบังคับให้เราต้องหยุดคิด แล้วหันมามองพฤติกรรมการเงินของตัวเองทันทีเลย มันจี้ใจดำเรื่องมุมมอง เรื่องการตีความคำว่าคุณค่าได้ทรงพลังมากครับ
ไกลตัวเลย แต่การเอาสิ่งใกล้ตัวขนาดนี้มาผูกกับความแตกต่างทางความคิด มันเลยกระแทกใจมาก โอเคค่ะ งั้นเรามาค่อยๆ แกะเรื่องนี้กันดีกว่า จุดแรกที่ดิฉันว่ามันสะดุดใจมาก คือโครงสร้างของคำถามเลย การใช้คำว่าเรามาเทียบกับคนรวยหรือเขาเนี่ย มันเหมือนขีดเส้นแบ่งทันทีเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นการวางกรอบการสนทนาตั้งแต่เริ่มเลย ในทางจิตวิทยา การใช้คำว่าเรากับเขา หรือ us vs them เนี่ย มันสร้างภาวะความเป็นกลุ่ม และความเป็นอื่นขึ้นมาทันทีเลย คำถามนี้เลยไม่ได้ถามแค่เรื่องการใช้เงิน แต่กำลังสะท้อนสมมุติฐานที่ฝังอยู่ในใจคนส่วนใหญ่ว่า โลกของคนรวยมันต้องมีกฎเกณฑ์ มีวิธีคิดที่แตกต่างจากโลกของเราอย่างสิ้นเชิง
แล้วมันก็ทำให้เรายอมรับไปโดยปริยายเลยนะคะว่า ความแตกต่างนั้นมีอยู่จริง ทั้งที่เรายังไม่ได้เห็นหลักฐานอะไรเลย มันชวนให้คิดต่อนะคะว่า ความรู้สึกแบ่งแยกแบบนี้มันมาจากไหน เป็นเพราะเราเห็นมาแบบนั้นจริง ๆ หรือเป็นแค่ภาพจำที่สื่อต่างๆ พยายามสร้างขึ้นมา
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ เพราะถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นอีกนิด คำถามนี้มันกำลังแตะเรื่องกรอบความคิด หรือ mindset แบบเต็มๆ มันไม่ได้ให้คำตอบนะ แต่มันทิ้งคำถามปลายเปิดที่ลึกกว่านั้นไว้ให้เราคิดต่อ ว่าตกลงแล้ว ความมั่งคั่งเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้มุมมองการใช้ชีวิตเปลี่ยนไป หรือจริง ๆ แล้วเป็นเพราะมุมมองการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันตั้งแต่ต้นต่างหาก ที่นำพาคนไปสู่ความมั่งคั่ง ซึ่งการที่คำถามง่าย ๆ แค่นี้ มันพาเราไปถึงจุดนั้นได้นี่แหละ คือความสุดยอดของมัน
โอเค ประเด็นเรื่องการแบ่งแยกนี่ชัดเจนมากค่ะ แต่มีอีกจุดที่ดิฉันว่าแยบยลไม่แพ้กัน คือการเลือกใช้ตัวเลข 100 บาทนี่แหละค่ะทำไมต้องร้อยเดียวทำไมไม่เป็น 10,000 หรือ 1 ล้านบาท มันดูน้อยมากเลยนะคะ
การเลือกตัวเลขนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ถ้าคำถามเป็น คนรวยใช้เงินล้านต่างจากเรายังไงคำตอบมันจะชัดเจนและน่าเบื่อมาก เราก็จะตอบว่า ก็เขาเอาไปดาวน์รถ ดาวน์บ้าน ไปลงทุนใหญ่ๆไงซึ่งเราทำไม่ได้ มันไกลตัว แต่พอเป็นเงิน100บาท ทุกคนมีอำนาจในการใช้เงินจำนวนนี้เท่ากัน มันเลยดึงเรื่องกลับมาที่การตัดสินใจ ไม่ใช่กำลังซื้อ
อ๋อ จริงด้วย เพราะ 100 บาทในยุคนี้สำหรับดิฉันอาจจะเป็นค่ากาแฟดีๆสักแก้ว ที่ดื่มแล้วก็จบไป หรือบางวันอาจจะเป็นค่าข้าวกลางวันมื้อหนึ่ง แต่ก็เคยเห็นบางคนใช้เงิน 100 บาทซื้อวัตถุดิบทำอาหารกินได้ทั้งวันเหมือนกันนะ
นั่นแหละครับ คือแนวคิดเรื่องคุณค่าเชิงเปรียบเทียบ หรือ relative value ในทางปฏิบัติเลยสำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำเงิน 100 บาทอาจจะหมายถึงความอยู่รอดของทั้งวัน แต่สำหรับคนที่มีสินทรัพย์มหาศาล พูดกันตามตรงคือ 100 บาทอาจเป็นแค่เศษเงินที่หล่นจากกระเป๋าโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำคุณค่าทางการเงินมันต่างกันลิบลับเลยครับ
แล้วพอคุณค่ามันต่างกันขนาดนั้น วิธีมองมันก็เลยต่างกันด้วย
ใช่ครับ และตรงนี้คือจุดที่น่าจะไขคำตอบของคำถามได้มากที่สุด คือคำถามนี้อาจจะไม่ได้อยากรู้ว่าเศรษฐีเอาเงิน100 บาทไปซื้ออะไร แต่กำลังถามว่าการใช้จ่ายนั้นมันสะท้อนถึงเป้าหมายอะไรต่างหาก สำหรับคนส่วนใหญ่ การใช้เงิน 100 บาทคือการบริโภค คือการเปลี่ยนเงินเป็นความสุขเฉพาะหน้าแล้วก็จบไป แต่สำหรับคนที่มีกรอบความคิดแบบนักลงทุน เงิน 100 บาทไม่ใช่เงินเพื่อการบริโภค แต่มันคือเมล็ดพันธุ์ครับ
เมล็ดพันธุ์ ขยายความหน่อยค่ะ น่าสนใจมาก
คือเขามองว่าเงินทุกบาทไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน มีศักยภาพที่จะเติบโตได้ ดังนั้นการใช้เงิน 100 บาทของเขาอาจจะไม่ใช่การซื้อกาแฟ แต่เป็นการซื้อหนังสือมือสองสักเล่มที่ให้ความรู้ใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นการจ่ายค่า hosting เว็บไซต์สำหรับโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่คิดไว้ หรือแม้กระทั่งใช้เป็นทิปหนัก ๆ ให้พนักงานบริการเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว สิ่งเหล่านี้คือการลงทุนไม่ใช่บริโภคครับ มันคือการใช้เงิน 100 บาท เพื่อสร้างมูลค่าที่อาจจะกลับมาเป็น 1,000 หรือ 10,000 บาทในอนาคต
โห โหโหแบบนี้แล้วรู้สึกผิดปิดกาแฟแก้วล่าสุดของตัวเองเลยนะคะเนี่ย เหมือนเพิ่งโยนเมล็ดพันธุ์ทิ้งไปเลย มันคือการมองว่าเงินทุกก้อนคือสินทรัพย์ที่ต้องทำงาน ไม่ใช่ของที่ใช้แล้วหมดไป
ถูกต้องครับ แก่นของมันคือตรงนั้นเลย การกระทำภายนอกอาจจะดูเหมือนกันนะ แต่เบื้องหลังมันคือมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เราอาจจะเรียกว่าแนวคิดเรื่องต้นทุนค่าเสียโอกาส หรือ opportunity cost ก็ได้ สำหรับเราการซื้อกาแฟ 100 บาท ต้นทุนค่าเสียโอกาสอาจจะเป็นแค่การได้ไม่กินข้าวอีกจาน แต่สำหรับคนที่มีกรอบความคิดแบบนั้น ต้นทุนค่าเสียโอกาสของกาแฟ 100 บาทในวันนี้ คือการสูญเสียโอกาสที่จะซื้อหุ้นที่อาจจะโตเป็น 1,000 บาทในอีก 5 ปีข้างหน้า
ฟังแล้วเครียดแทนเลยค่ะ คือการจะซื้ออะไรทีต้องคิดขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันเหมือนทุกการใช้จ่ายคือการตัดสินใจลงทุนครั้งสำคัญไปหมดเลย
อาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นทุกครั้งหรอกครับ แต่ว่ามันคือการเปลี่ยนค่าเริ่มต้นหรือ default ในสมอง จากโหมดใช้จ่ายเป็นโหมดลงทุนอยู่เสมอ คำถามนี้มันเลยไม่ได้ถามแค่เรื่องเงิน แต่กำลังท้าทายโครงสร้างความคิดของเราว่า เรามองเงินเป็นเงินที่ใช้แล้วหมดไป หรือมองมันเป็นเงินที่ต้องออกไปทำงานให้เรา
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองต่อเงิน จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย แต่คุณรู้ไหมคะ พอเราคุยกันมาถึงจุดนี้ มันมีเสียงหนึ่งในหัวดิฉันเริ่มดังขึ้นมา มันเป็นเสียงที่คอยตั้งคำถามว่า เดี๋ยวก่อนนะ ที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ย เรากำลังพูดถึงคนรวย เหมือนกับว่าพวกเขาเป็นคนกลุ่มเดียวกัน คิดเหมือนกันทำเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่า นี่มันเป็นภาพจริง หรือเป็นแค่ภาพจำในอุดมคติที่เราสร้างขึ้นมาเองคะ
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับ และคุณแตะถูกจุดแล้วว่าเราต้องระวังเรื่องนี้มากๆ เพราะแหล่งข้อมูลที่เรามีมันเป็นแค่คำถามกระตุ้นความคิด ไม่ใช่ผลการวิจัย การที่เราสรุปว่าคนรวยทุกคนคิดแบบนี้หมด มันคือการสร้างภาพเหมารวม หรือ stereotype ที่อันตรายมาก
ใช่ไหมคะ เพราะในชีวิตจริง ดิฉันก็เคยเห็นคนรวยที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยไปกับเรื่องที่ไม่น่าจะสร้างมูลค่าอะไรได้เลย หรือบางคนก็ดูไม่ได้ใส่ใจกับเงินเล็ก ๆ น้อยๆแบบนี้เลยด้วยซ้ำ
แน่นอนครับ โลกของคนรวยมีความหลากหลายมหาศาลเลย เราอาจจะแบ่งได้คร่าวๆหลายแบบเลยนะ มีแบบวอร์เรน บัฟเฟตที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดสุดๆ ยังอาศัยในบ้านหลังเดิมที่ซื้อเมื่อหลายสิบปีก่อน เงิน 100 บาทสำหรับเขาอาจจะถูกเก็บไว้อย่างดี ขณะเดียวกันก็มีเศรษฐีใหม่ที่พอมีเงินก็ใช้จ่ายเต็มที่เพื่อแสดงสถานะ เงิน 100 บาทอาจจะไม่มีความหมายอะไรเลย หรืออาจจะมีกลุ่มนักลงทุนที่คิดแบบที่เราคุยกันไปเมื่อครู่ และก็ยังมีกลุ่มผู้ใจบุญที่มองว่าเงิน 100 บาท คือโอกาสในการช่วยเหลือคนอื่น มันสามารถเปลี่ยนเป็นอาหารหนึ่งมื้อให้คนไร้บ้านได้
พอเห็นภาพเลยค่ะ แปลว่ามันไม่มีคำตอบที่ตายตัวว่า คนรวยใช้เงิน 100 บาทยังไง เพราะคำว่าคนรวยมันกว้างเกินไป
ถูกต้องครับ ดังนั้นคุณค่าที่แท้จริงของคำถามนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่การพยายามส่องเข้าไปในกระเป๋าเงินของคนอื่น เพื่อหาคำตอบว่าเขาทำอะไร แต่อยู่ที่การใช้คำถามนี้เป็นเหมือนกระจกเงา เพื่อสำรวจตัวเองมากกว่า ว่าแล้วเราล่ะทำอะไรกับเงิน 100 บาทของเรา และการกระทำนั้นมันสอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตที่เราต้องการหรือเปล่า มันบังคับให้เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองครับ
โอเคค่ะ งั้นพอจะสรุปการพูดคุยทั้งหมดในวันนี้ได้แล้ว จากคำถามที่ดูเผินๆ เหมือนจะง่ายมากว่า คนรวยใช้เงิน 100 บาทต่างจากเรายังไง มันพาเราเดินทางไปไกลมาก ตั้งแต่การวิเคราะห์โครงสร้างภาษาที่ขีดเส้นแบ่งระหว่างเรากับเขา ไปจนถึงความฉลาดในการเลือกใช้เงินจำนวนน้อยอย่าง 100 บาท เพื่อเบนประเด็นจากกำลังซื้อมาที่การตัดสินใจล้วนๆ
จากนั้นเราก็เจาะลึกไปที่แก่นของความแตกต่าง ซึ่งก็คือมุมมองระหว่างการบริโภคที่ใช้เงินแล้วจบไป กับการลงทุนที่มองเงินทุกก้อนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่รอวันเติบโต ซึ่งเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องต้นทุนค่าเสียโอกาส
และสุดท้ายที่สำคัญมากคือ การที่เราย้อนกลับมาตั้งคำถามกับสมมุติฐานของคำถามเอง ว่าจริง ๆ แล้วคนรวยไม่ได้มีรูปแบบเดียว และการเหมารวมก็เป็นเรื่องที่ต้องระวัง แต่ให้ใช้คำถามนี้เป็นเครื่องมือทบทวนตัวเองแทน
ใช่เลยครับ ถ้าจะให้ตกตะกอนจริง ๆ สิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกครั้งนี้ ไม่ใช่คำตอบที่ชัดเจน แต่คือการได้เห็นพลังของคำถามที่ดีต่างหาก คำถามที่ดีเพียงข้อเดียว มันสามารถเปิดประตูสู่การสนทนา การวิเคราะห์ และที่สำคัญที่สุดคือ การสำรวจความคิดของตัวเองได้อย่างมหาศาล คำถามนี้จึงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นหน้าต่างให้เราไปแอบดูชีวิตคนอื่น แต่ทำหน้าที่เป็นกระจก ให้เราหันกลับมามองชีวิตตัวเอง ว่าทุกๆ การใช้จ่ายของเรา มันกำลังพาเราเข้าใกล้หรือออกห่างจากเป้าหมายที่เราวาดฝันไว้กันแน่
เป็นการสรุปที่คมคายมากค่ะ และมันก็ทำให้ดิฉันเกิดความคิดสุดท้ายขึ้นมา ตลอดการคุยกันเราเปรียบเทียบแค่ระหว่างเราที่เป็นคนทั่วไปกับเขาที่เป็นคนรวย แต่ดิฉันอยากจะลองเปลี่ยนมุมมองในตอนท้ายดูสักนิดนึงนะคะ ถ้าเราเอาเงิน 100 บาทเท่าๆกันนี้ ไปให้กับคนคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้ดิ้นรนเพื่อหลุดพ้นจากความยากจนแบบสุดๆเลย วิธีการใช้เงิน 100 บาทของเขา จะแตกต่างจากเราและคนรวยอย่างไร และความแตกต่างนั้นมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังและคุณค่าที่แท้จริงของเงินในแต่ละช่วงของชีวิตคนเราได้บ้างคะ
แล้วหากดูคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ